วันนี้จอมเกลือจะมาตามล่าหาการ์ดดราก้อนบอลราคาหลักหมื่น ดูซิว่าจะเจอหรือไม่นะครับเพื่อนๆนะ มาลุยกันเลยนะฮะสามซองจากขนมโอเดนย่านะครับเพื่อนๆนะ นี่เลยเขาแถมการ์ดดราก้อนบอล จี ที นะ ไปลุยกันเลย มามาขอเปิดซองนี้ก่อนนะครับ มาลุยกันเลยนะครับ ซองแรกนะฮะ ดูซิว่าจะมีอะไรวิบวับหรือเปล่า โอ้โห นี่อ่ะมา มาลุยกันเลย ไม่วิบวับนะ อันนี้วิบวับหรือเปล่านะ ไม่วิบวับนะ โอ้โห การ์ดธรรมดานะครับเพื่อนนะ แค่การ์ดธรรมดาก็สวยเลยนะครับเพื่อนๆ มา มาลุยกันต่อนะครับ โอ้ย เปิดไม่ออก อ้าว มา เอ้ย ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ล่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรกันครับนี่ วิบวับด้วย วิบวับด้วย สามซองเท่านั้น มีตัวเลขเปล่า มีตัวเลขเปล่า ไม่มีนะ โอ้โห เป็น น่าจะเป็นดราก้อนบอลนะเพื่อนๆนะ เออ เป็นบอลนะ อืม ไป ได้วิบวับมาหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ซองสุดท้าย โอ้โห มา ขอให้ของดีจงมาจงมานะครับ ไม่มีอะไรนะ อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ โอ้ย ไม่มีอะไรนะครับเพื่อนนะ โอเค สามซองได้ตัวนี้มานะ น่าจะเป็นการ์ดแรนะครับเพื่อนๆนะ เออ เพื่อนๆล่ะครับ เปิดได้ตัวไหนกันบ้างนะ มาเม้นมาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ